ปริปันหิตบายังตตาสามีจิโยปนาภิกขุปาติโมเคสามาเน เอวังวะเทยกิมเนมิหิคุดรุเกตเกหิสิกขาปะเนหิอุริเทหิยาวะเดวะโกกุจายาวิเหสายาวเลขายสังวัตันเตติสิกขาปะระเวนเกปะยิงยปนาภิกขุ อันวัตมาสร้างปาติโมเคสามาเนเอวังวะเดอิดาเนขออังอาจารนามิยัมปิกิรสมุสุตากโตสุตาปริยปโนอันวัตมาสร้างอุริสาหาจติติตันเจภิกขุอันเจภิกขุจาเนยงในสิ้นบวงอิมีวินาภิกขุนาดิวิติกตงปาติโมเคสามาเนโกปโนโรภิโยเตนะจตสาภิกขุโนอัญญาณเกนังโมเตอธิยันจตสาอาปติงอปโนตัญจยถาตโมกาเรตโบ โอตรินจัสสะโมโห อาโรเบตบุตสะเตวโสลาภาตสะเตโรรุทังยังตวังปฏิโมโคสามาเนนะสาธุหังอธิกตวามนสิกโลสีติอิดังตตเมงโมหานะเกปหจิติยังยมนาเบโกวิกสะกุปิโตอนัตตมาโนปหารังดเดยะปหจิยมนาเบโกวิกสะกุปิโตอนัตตมาโนตละสติกาขิรยะปหจิยมนาเบโกปิโกโมลเกนะสังกาเลเสเสนะอวานุสังเสยะปหจิยมนาเบโกวิกสะสันจิจกุโกเจ้าปะเฮยติสัมหุตัมเปอภาโสวิสติเตตเดวปัจจยังกเรตวาหานหันยังปาเยติยังยมนาเบโกปิโกนังพันนันชาตนังราชาตนังวิวาดาปนังอุปติติงเทยังอิมิเมสันติตังโสสามีติเอตเดวปัจจยังเรตวานันยังปาจิตังยมนาภิกุธรรมิกานังกัมมานังชันดังและตัวปัจจาเกยนะธามังอปัจจยปาจิตังยม